กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมากับช่อง So-Saint Channel กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอาคาชิ SP นั่นเองนะครับ แต่ผมขอเรียกว่าอาคาชิโซนก็แล้วกันนะ ผมงงมากเลยว่าทำไมมันไม่ชื่อโซนดูดิ ตามันไฟฟ้ามาเลยดูดิ เนี่ย อาร์ โอ ก็โซนอาคามิก็โซน แต่อาคาชิดันเป็นไม่โซนเฉยเลยครับเนี่ยร่างแรกก็มีสายฟ้าเนี่ยไม่โซนไม่โซนจนชื่อ SP นะ ผมขอเรียกว่าอาคาชิโซนหรืออาคาชิสองหรืออะไรอาคาชิ SP ก็ ก็ขอให้เข้าใจไว้ก่อนนะว่าคืออาคาชิตัวนี้นะครับนะโอเคแล้วผมขอพามาดูเรื่อง
誰とは心外だな。
ความสัมพันธ์ก่อนแล้วกันนะครับ
俺は明石清十郎に決まっているだろう。
คือความสัมพันธ์เนี่ย คู่กับคุโรโกะนะครับมันดีนะครับ มันได้คู่กับคุมเกม steal ซึ่งตัวเนี้ยมันต้องมีค่าคุมเกม steal เยอะหน่อยนะครับเอาไว้หักขา steal นี่ต้องมีเยอะๆเลยครับเพราะว่า steal ไม่ค่อยติดนะครับผม ส่วนไอเนี่ยก็ต้องมีเยอะเหมือนกันครับโคทาโร่อ่ะผมย่อยไปนะผมก็ต้องมานั่งปั้นใหม่นะครับมันต้องการ steal กับคุมเกมนะครับคู่ อาร์ โอ โซนผมทำเต็มไปแล้วก็คือได้ layup กับ jump ผมแนะนำนะควรเอาเต็มนะครับ มัน layup ไม่ลง มัน layup ไม่ลงจริงๆครับ มัน layup ไม่ลงครับ คือควรมีครับ layup เนี่ย ควรคู่กันครับ มันได้ layup เยอะครับ มันได้ layup สามหน่วย มัน layup ไม่ลงจริงๆครับ ตัวมันไม่ไม่ไม่ค่อยแม่นครับ ส่วนคู่กับมุราโซนจะได้เป็นชุดกลางกันรบกวนครับ อันนี้ก็ดีครับ คือเอ่อความความสัมพันธ์ของมันเนี่ยดีทุกอันครับก็คือต้องรอดูครับ ต้องต้องทำเต็มทุกอันครับทำต้องทำเต็มทุกอันนะถ้าถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ ส่วนรุ่นบริหารห้าตัวก็เหมือนเดิมครับ ได้ชุดกลางกับการรบกวนครับ ส่วนเสื้อผมไม่มีนะครับ
誰とは心外だな。
มันจะเป็นเสื้อบวกสามชุดกลางนะ
俺は明石清十郎に決まっているだろう。
ผมไม่มีครับ ก็อาจจะจัดในภายภาคหน้านะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะ
誰とは心外だな。
โอเค เดี๋ยวมาดูปลุกพลังก่อนพรสวรรค์แล้วกันนะครับ
俺は明石清十郎に決まっているだろう。
ก็ ปลุกหนึ่งเนี่ยมันจะได้ dribble บวกห้านะครับ จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ มันจะส่งแล้วแบบเหมือนจะ perfect ขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไหมไม่รู้อะเพราะมันไม่เขียนเปอร์เซ็นต์ครับ มันมันบอกแค่ว่าเวลาจ่ายแล้วมันจะ perfect อะไรแค่นั้นครับ ส่วนปลุกสองจะเป็นขอมือ dunk ครับ จะได้ชุดกลางบวกห้านะ อันนี้ชุดกลางบวกห้านะครับ แล้วก็จะเป็นขอมือ dunk ครับ ขอมือได้เฉพาะแถวแถวเส้นลูกโทษนะครับ ก็ไวมากครับ combo กับ ulti ได้ครับเนี่ยขอมือ dunk ulti ลงม้วนแล้วก็ขึ้น layup ได้นะส่วนปลุกสามจะช่วยเรื่องพลังงานครับ ถ้าเรายังไม่เข้าโซน พลังงานก็จะมาไวขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเราเข้าโซนแล้วเวลาหักขาได้ ก็จะได้พลังงานเยอะขึ้น ส่วนถ้าเล่นโหมดส่ง เราส่งไปเพื่อนทำแต้มได้ เราก็ได้พลังงานเพิ่มขึ้นครับปลุกสี่ได้สามแต้มบวกห้าครับ แล้วก็จะมี dash หนึ่งแล้วจะมี layup หนึ่ง layup สองและส่งครับ layup หนึ่งมันอยู่ในอัพแถวพรนะส่วนส่วน layup สองมันอยู่ที่ปลุกสี่ครับ อันนี้ของดีนะครับ แล้วก็ปลุกห้านะครับ อันนี้คือแถวพรสวรรค์ที่ดีไอ้ปลุกพลังที่ดีที่สุดครับ ได้การรบกวนบวกห้านะครับ ปลุกห้าง่ายๆนะครับ ทุกครั้งที่เรา layup ได้จะบวกเปอร์เซ็นต์ยิง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเป็นยิงใกล้ยิงไกล ยิงสามแต้ม ยิงสองแต้มบวกนะครับเอ้ยยิงใกล้ไม่บวก ชุดใกล้ไม่บวก บวกชุดกลางกับชุดไกลนะครับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่เรา layup ลงนะ บวก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเรายิงลงเราจะบวก layup ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งนะครับ ก็คือรวมทั้งหมดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เรา layup ลง ห้า ลูก เราจะยิงแม่นขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เรา shoot ลง ห้า ลูก เราจะ layup แม่นขึ้น ห้า สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผม อันนี้คือดีที่สุดแล้วครับ ของบรรดาปลุกส่วนปลุกหกมีดีแค่วิ่งไวบวกห้าครับ ส่วนท่าแม่งกำครับ เวลาเราดัก steal ได้ครับ สมมติว่าเราดัก stun ใช่ไหมแล้วเรา steal จะติดมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้า steal ติดอะถ้า steal ติดอะนะ คือผมเล่นแล้วมัน steal ไม่ติดนะครับ ผมเล่นคุมเกมด้วยนะ มัน steal ไม่ติดครับ ถ้า steal ติดมันจะติดมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ตามรูปเลย โอเค เดี๋ยวมาดูที่พรสวรรค์กันแล้วกันนะครับ ก็พรสวรรค์แถวแรกจะเป็น dribble นะครับ dribble ซ้าย dribble ขวา dribble ซ้าย dribble ขวานะครับ อันนี้จะเป็น dribble เอ๊ะ อันนี้ dribble ซ้าย dribble ขวาป่ะนี่เหลือนี่เคาะบอล อันนี้เป็นเคาะบอลนะครับ อันนี้เป็นเคาะบอล แต่เหมือนท่าท่าในเกมเนี่ยมันจะโชว์ bug นะโอเค อันนี้แล้วก็เป็นแถว back step นะครับ ของดีนะ อันนี้ควรมีนะ ควรมีนะ back step เนี่ยควรมี อันนี้จะเป็นของการส่งนะครับ ก็คือ dash และส่งได้นะ ก็เฟี้ยวอยู่นะครับสำหรับคนจะเล่นส่งนะแถวแรกยังมีประมาณนี้ คนที่จะเล่นแบบสายงบน้อยได้ฟรีมาอัพถึงนี่ก็พอครับ เนี่ย อัพถึงนี่ครับ อัพถึงนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแบบบอก skill ให้เลยนะครับว่าอัพถึงไหนดีนะครับสำหรับคนพอน้อยไอ้บัตรน้อยนะครับ นับถึงนี่เฟี้ยวครับ แล้วก็ต่อมาเป็นแถวชูดครับ นี่จะมีถอยหลังชูดนะครับ dash แล้วก็ถอยหลังชูด ต่อมาจะเป็น dash dash เคาะบอลชูดนะครับ อันนี้ต่ำกับท่ากลับ แต่เป็นทางผ่านนะครับ อันนี้เป็นชูดอ๋อนี่เคาะบอลแล้วก็ back step shoot นะครับ ของของร่างร่างเขาเรียกว่าอะไรร่าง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 กากส่งนะครับสับร่างไม่ได้ร่างกากส่งนะครับ แล้วก็จะบวกระยะใช้งานบวกสามแต้มแม่นขึ้นนะครับ อะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็นของโหมดนี้ครับ อันนี้กดชูดแล้วก็ม้วนกลับนะ เป็น combo นะ เป็น combo ควรมีนะครับ ควรมี ควรมีนะสำหรับผมนะ แต่ถ้าพอน้อยไม่ต้องมีก็ได้นะ อันนี้เป็นเอ่อโหมดการ์ดส่งนะครับ จะเป็นชูดแล้วก็ส่งได้นะครับ ก็คนที่พอน้อยนะครับ ติดไปแค่ท่าแรกก็พอครับ back step shoot นะครับเพราะที่เหลือมันต้องไปอัพ ulti เนาะ ต่อมาเป็น layup นะครับ layup นี่ก็คือ layup หนึ่งสองนะครับ ปกติหนึ่งสองนะครับ นี่ layup หนึ่งสองนี่แล้วก็มีขอมือ layup ไกลนะครับหนึ่งสองได้นะครับ แล้วก็ ulti ม้วนได้นะครับ ถ้ามี combo ulti นะ อันนี้เป็น layup ส่งนะครับสำหรับคนอยากเล่นสายส่งอันนี้ควรมีนะครับ layup หนึ่งส่งนะครับสองส่งต้องไปปลุกสี่ อันนี้ layup หนึ่งส่งนะฮะ อันสุดท้ายเป็น อ๋อทำท่า layup ครับ อันนี้คือ layup แล้วก็กด ulti หลอกครับ แล้วก็จะถอย shoot จะถอย ulti shoot หรือว่า layup อีกทีก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าจากในคลิปนี้มัน layup ไม่ได้ใกล้ไป ตัวน้อยเป็นแถวบล็อกครับ อันนี้ได้บล็อก ศูนย์จุดห้า อันนี้ควรอัพครับ เพราะมันใช้บัตรชมพูนะ แล้วก็อันนี้เวลาอยู่ในโหมดการ์ดจะตบพวกลูก dunk ลูก layup ครับลูกใต้แป้นครับตบโหดมากครับ ตบไกลมากครับ ตบไกลครับ ตบอย่างกับคากามิโซนเลยครับ ตบอย่างกับคากามิโซนเลยครับท่านี้ตบไกลมากครับ ผมเคยเล่นแล้ว แบบผมอยู่เส้นสามแต้มวิ่งเข้ามาตบทันครับ ตัวมันเร็วแล้วก็ตบไกลครับ ส่วนนี้เป็นท่าท่า steal ครับ ไม่ไม่ควรไม่ไม่เป็นต้องมีครับ เพราะมันไม่ติดมือด้วยมันฉกแล้วก็หลุดนะปกติ อืมนะครับ อันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเกี่ยวกับ steal หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอแปลก่อนนะครับ เอ่อ อ๋อตอนนี้คือต่อให้แบบว่า steal พลาดนะครับ ก็อาจจะยังมีโอกาสตัด stun ได้อยู่ดีครับ อาจจะนะครับ มีโอกาสนะครับ ก็ควรไม่ไม่ต้องอัพเลยก็ได้ครับ แถวนี้อัพเอ่อสำหรับคนบัตรพอน้อยนะ ไว้ก่อนนะมาอัพแค่นี้ก่อนก็ก็พอครับผม ส่วนสุดท้ายคือ ulti นะครับ ulti ควรติด ไว้ไหมไม่ควรติดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรควรครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม อันนี้เอาไว้ ulti ส่งนะครับโหมดการ์ดจ่าย จะทำให้เพื่อนเข้าโซนนะครับ จะทำให้เพื่อนเข้าโซนใน สามสิบ วินาทีนะครับ ก็จะบวกเรื่องทำแต้มมากขึ้น diff อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าผมเอาให้ center คุ้มที่สุดครับ เพราะว่าจะทำให้ rebound ดีขึ้นครับผม อันนี้ให้ center ดีดีที่สุดครับ ต่อมาเป็น ulti ล้มหักขานะครับ จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้จะจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เรา dash เปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งเรา dash เพิ่มก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เปอร์เซ็นต์คือเมื่อ เปอร์เซ็นต์คือเปอร์เซ็นต์หักขาครับ เปอร์เซ็นต์สิบห้าเรากด ulti โอกาสหักขาก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเรา dash จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรากดหักเขาก็จะล้มคุกเข่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มันเป็น combo ครับต้องอัพไว้เป็น combo นะ ส่วนอันนี้เป็นเวลาโดนตบ จะมีโอกาส ส่งนะครับ ก็คือโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นอันนี้ต่อนะโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์โดนตบแล้วจะส่ง ต่อมาเป็นม้วนแล้วก็ layup อันนี้คือควรมีครับ ulti ควรมี ม้วน layup นะครับ ม้วน layup อันนี้ยิ่งควรมีครับ ที่ที่ต่อจากม้วน layup ควรมีต่อเลยครับ อันนี้คือ เมื่อเรากดเข้าโซนส้ม โซนทำแต้มอะครับ จะเราจะได้พลังงานขึ้นทันทีเลยหนึ่งอันครับไว้ใช้เลยนะครับอันนี้เฟี้ยวเลยนะครับเลยระบบ layup สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ต่อมาเป็นโหมดการ์ดนะครับ ก็คือเวลาเราโดน steal ติด จะมีโอกาส สมมุติว่าเขา steal ติดนะ จะมีโอกาสที่เคาะบอลแล้วก็จ่ายให้เพื่อนทันทีอัตโนมัติครับ โอกาสออกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คืออัพอันนี้มา มันจะโอกาสออก สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็ต่อมาเป็น เอ่อ ulti back step shoot นะครับ อันนี้จำเป็นมากๆครับจำเป็นโคตรโคตรครับ อันนี้คือมันโล่งแล้วมันลง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยแต่อันนี้โอกาส shoot ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้มันมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งมันต้องมาอัพอันนี้ก่อนครับก็คือแถวสุดท้ายของ ulti ครับ อันนี้คือเมื่อเรา shoot เนี่ย ulti เนี่ยหักขาเนี่ยอันเนี้ยไอ้ท่าเนี้ยม้วนปั๊บแล้วเรา shoot เนี่ย ถ้าอีกฝ่ายล้มคุกเข่าแบบอันนี้เลย คุกเข่าแบบอันนี้ เวลาเรา shoot อะแล้วเขาอยู่ข้างหน้าเราอะปกติมันรบกวนใช่ไหมมันจะขึ้นว่าไม่รบกวนครับแล้วมันจะลงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลงร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นเป็นสีชมพูชมพูอะแดงๆครับว่าลงร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ถ้าโล่งก็ลงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันเนี้ยอันนี้จะทำให้โล่งลงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็คือคุกเข่าก็นับเป็นโล่งเลยนะครับ ก็คืออันนี้ดีดีมากครับ ต่อไปเป็น rune นะครับ rune ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น rune นี้ อันนี้คือผมเล่นเอาแต้มนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นทำแต้มนะครับแบบว่าเล่นทำแต้มไม่เก่งนะครับก็แนะนำเป็น rune นี้ครับ rune rune นี้ครับ rune นี้พลังงานจะมาประมาณที่สามนาทีสามสี่สิบวิถึงสามถึงสองนาทีห้าสิบวิครับ rune นี้นะครับพลังงานจะมาไวเป็น เล่นแบบคางามิโซนนะครับส่วนอันนี้ผมเล่นมาเอาแต้มครับผมเล่นเอาสนุกสนุกหักขาอะไรครับก็จะก็อยู่ที่ว่าเราทำแต้มได้หรือเปล่าครับก็ประมาณนี้โอเคนะครับ ก็ก่อนจะไปดู gameplay ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปละครับ bye มูลาเลยยังไงก็ต้องมูลา มากีสามพี่รักกันยี่ใครเก่งกว่ากันครับมากีสามครับเกมนั้นมันทำตัวละครเก่งกว่าครับ เกมนั้นตัวละครมันเวอร์ครับเกมนั้น แต่เกมนี้ gameplay ไวครับ
誰とは心外だな。俺は明石清十郎に決まっている。
อืมพี่ไป support เลยไหมหรือยังไง
มีโดน มีโดนหนึ่งก็ได้พี่มีโดนหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมทำแต้มให้แล้วพี่ assist เอา
เอาได้เลย
โลโก้ดิพี่
เออว่าจะเล่นคุโรโกะสอง
หนึ่งเด็ก <chuckles>
พี่ครับผมสุ่ม
เออหนึ่งพี่ผูกหกแล้วยังไม่เล่นเลย
ผมสุ่มใกล้จะได้ลูกแก้วแล้วครับอยากเล่นคางามิโซนสายฟรีเล่นได้ไหมเล่นได้ทุกตัวครับเกมนี้ไม่มีตัวไหนที่เล่นไม่ได้ครับสายฟรีเล่นได้ทุกตัวครับ รอเลยไต้หวันคืนนี้ห้าทุ่มโอ้ห้าทุ่มคืนนี้เหรอ โอ้อัปเดตไวเหมือนกันนะห้าทุ่มอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้หนึ่งให้ดูหน่อยครับนี่ไงมีคนเล่นละพี่ธงเล่นให้ดู
อย่ามาดูผมผมกดดัน
อืม <laughs> ตอนนี้ขอชนะมา เดี๋ยวผมขอเมมเลยแต่ตอนนี้ผมเมมเลย
นะ ชนะอยู่แล้ว
ส่งไม้ผมทุกลูกเลยพี่เดี๋ยวผมจัดเอง
เจ็ดเค
ถ้าพี่มีอันติพี่บอกผมเดี๋ยวผมส่งให้
อ่ะได้
เอาประมาณไหนเก่งเหรอครับคางามิโซนเอ่อไปดูคลิปคางามิโซนคลิปแรกสุดของผมได้ครับ
เมมหนึ่งนะ อืม
ที่ผมบอกอะครับว่าที่ผมบอกครับที่มันอะไรนะ ที่ผมอัพแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็เล่นได้แล้วครับ
อุ้ย
ฝากหน่อยไม่ทัน
พยายามแล้ว
<laughs> ไม่ทัน มันไม่ทัน ไว้ร่างตาแดงสองข้างเท่จัดแน่นอน
ผมจำแพ้ได้ยังไง
โอ้โหสองทุกตัว
โดน
สวย ลงปะไม่ลงแต่น่าจะลงเพราะโดนตบ
俺だ。
โอ้ดิพี่ธงไม่เล่นไม่เล่นทำแต้มไม่ใช่หรอไม่ใช่ครับพี่ธงเล่น support ตลอดเลยไอดีพี่ธงยังไม่มีไอตัวทำแต้มเลยครับ พี่ธงจะเล่นทำแต้มได้ไงครับตัวพี่ธงไม่มีไอดีพี่ธงไม่มีตัวทำแต้มเลยครับ
มีแต่ตัวไม่ควรทำแต้ม <chuckles>
กดผิดกดผิด
ตัวหาท
หนึ่ง ร่างแรกผมว่ายังแม่นกว่าใช่ชุดชุดอาคาชิอะอาคาชิร่างแรกรู้สึกชุดแม่นกว่า
邪魔すんなよ。
อุ้ยต้องแลกนะอย่างนั้นระวังล้ม จะมีคลิปเทครอบไหมครับมีครับมีครับเดี๋ยวจัดให้ เลอา
勝つの俺だ。
ำมีแหละแต่ไม่รู้จะยิงท่าไหนดี
เอาเป็นว่าถ้าโล่งก็ยิงไปเลยพี่
ไม่ระวังหรอกละ
เอื้อ โอ้โหลงอีก
เฮ้ย เกินไป
ไม่กี่อันตีแล้วอ่ะพี่
มีแค่อันแรกอันเดียวยังไม่มีท่าต่อเลย ถ้าได้อีกอาทิตย์มีละ
เออกดผิด
โดน
จริงท่านั้นไม่น่าเล่นนะ ท่านั้นมันโดน
ぬるい。
เพราะมันยืนใต้มันสองตัวท่านั้นโดนตบง่ายมากเลยของมูลา
絶対は僕だ。
เออโอ้แป้งกดโซนทีไรโดนตลอดเลยแบบมันจะยืนนิ่ง มาแล้วป่ะพี่
แทบไม่ได้
อย่างครับกับสอง
มาหรือยังอ่ะยัง ได้
อุ้ย
โอ้โห
ว่ะ
แม่งไม่ล้ม
僕が負けるなどありえない。
มาแล้วโอเคสวย
มาฮะ
มันไม่ล้มมาดิ ผม layup ไปสี่ลูกแล้วอ่ะผม
俺だ。
layup อีกลูกหนึ่งนี่ผมจะแตกชุดครบห้าละ
邪魔すんなよ。
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม สวย
สวย
หนึ่ง
เอากดโดดไม่ขึ้น อันหนึ่ง
เรื่องนี้จะมีภาคต่อไหมไม่มีครับมันจบแล้วครับมันจบที่ The Movie นั่นนะครับ
ว่ะ
สวย
มีอีกลูก
สวยสวย ขอ layup หน่อยขาด stack เดียว อุ้ย
พี่ชาย <chuckles>
เอาไว้นะ
ขอ layup หน่อยพี่ ผมขาดลูกเดียว
เย่
โอเคครบห้า stack ทีนี้ผมน่าจะสามแต้มแบบ สามแต้มน่าจะ work แล้ว
อะไร
โอ้โห
ไม่ถึง
เอาไม่ลง
เชี่ย
โอ้โหโดดช้า ไม่ลงไม่ลง
เฮ้ย
สวย อืมเอ้ยไม่ลงโอ้โหลูกต่อไปน่าจะลงอ้าวอ้าว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาย
ส่งแน่นอน อ่ะ
เหี้ย
อ้าว
<chuckles> เมมเมมอาร์โออยู่
อ้าว
รอดูอยู่
อะไรพี่
ประกันไม่ติด
อ้าว สวยพี่
สวย
ลูกต่อไปผมน่าจะแสกลงนะ ไม่รู้ว่ะเลเมียนติปะไม่ใช่แทนเมียนติปะ
ตัว
อุ้ย
แทนเมียนติปะ
สวยมีครับมี
มีใช่ปะ
รอ rebound เลย
เฮ้ยสองแต้ม โอ้โหไม่ลง อืมลง
สวยฮะ
พี่พี่มีหักขาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่เดี๋ยวพี่ขอยิงสามแต้มสดก่อนนะ
จัดไป
โอเคพี่มีลูกหนึ่ง
มี มีอันตีอีกอันหนึ่ง ไม่ถึง
มีอันติอีกอันใช่ปะเดี๋ยวเตรียมกดนะ
ได้เลย
เดี๋ยวยิงแสกส่งมาเลยครับ ส่งมาได้เลย อืมลงว่าแล้ว
สวย
นะมันครบห้าลูกแล้วไงมันครบห้าแล้วเมื่อกี้สองลูกไม่ลงลูกนี้ต้องลง สอง
อื้อหือ
มีอันติร้อยเปอร์เซ็นต์นะหักขาได้ พี่ลองถือให้ผมหน่อย
จัดไป
อะไร
ขวาพี่
ผมยื้อให้
อืม
สวย
สองแต้มอื
ไอ้ไม่ถึงสาม
ลึกไปหน่อย ใช่ไม่ถึง ลึกไปหน่อย
จะได้
เนี่ยแม่งอยู่คนละมุมเลย
อืม
อุ้ยนี่ไงปลูกหก
เฮ้ยสวยเนี่ยติดแล้วติดแล้ว
ปลูกหกได้ใช้แล้วอาจืออาจือ
อืม
ไอ้เหี้ยแค่
อ่ะ
อึ้ง นี่ไงโดนไปดิ
เออลงวะพี่
ไม่ลง ไม่ลงไม่ลง
นี่ไงอ่ะ
อุ้ยเอ้าเบียดให้ลง
พี่ชาย
อืมเสียเลย
ยา
อย่าโดดเพราะผมดิ
พี่ต้องตบสองพี่
โอเคโอเคโอเค
โอ้ล้ม
อืม
โอ้สวย
เฮ้ยรูนหักขาก็เฟี้ยวนะเพราะมันหักบ่อยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไอ้ชายหยุดบอลผมว่ามันหักบ่อยมาก
ใช่
เออล้มช่วยด้วยอื้อ
เออสวยเฮ้ยสามแต้ม
สามแต้มสามแต้มสามแต้ม
โอ้
โอ้เมื่อกี้ไปช่วยตบแล้วมันบอลกระฉอกไปนู่น
มีอีกลูกหนึ่ง
ผมก่อนพี่
ไปกำไปแล้วไปแล้วเอื้อ
เอา ส่ง
เชื่อ
ส่งได้พี่
เอาเราได้บอลเหรอ <chuckles> มีอันติพี่ชาย
สวย
พี่ลืมหรือเปล่าอันติมันส่งได้นะ
อืม
ไม่ทันแก่แล้วโทษโทษโทษ
น่าจะลืม น่าจะลืม
พี่จิ้มทีละปุ่มมันจิ้มยาก
โอ้พี่สองพี่
พี่ชาย
โทษครับ
ลูกลูกชูดกันเฉยๆก็ได้พี่ไม่ต้องตบก็ได้เรา rebound ชนะ
นี่เราดีบอลชนะนี่ไอ้จังหวะพึ่งอ้า
อ้อ เก็บบอลสวยสวย
อย่าโดนสามพอพี่ขอแค่นี้
รับแอดหน่อยครับพี่เวลสี่สิบเจ็ดรูปไม้กระดานได้ครับ
อะไรอ่ะ
แตก
เฮ้ย
ไม่ลง rebound ชนะ
ไม่ลงกับน้องไม่ลงกับน้อง
ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เอ้ยสามไม่ลงเอ้าสองเหรอ
ย สองอืม
เดี๋ยวแล้วขามันเหยียบสามไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ไม่ได้เหยียบเส้น
อืม
what
ถอยไม่ถึง ไม่ลง
ลงอุ้ยไม่ลง
ยิง <chuckles>
ยิง ได้อยากให้ยิงใช่ไหมได้อ้าว
ยิงอีก
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย อะ
จ้วงจ้วงพี่
เฮ้ย เอาอีก ไอ้เจ้าเอ้ย
เออ ไม่ลงเอามามามา
เอ้ยเอาอีก เอาอีก ถอย ถอย
เออลง
ลง <chuckles>
เอาไปลงคลิปแล้ว
<chuckles>
อุ้ย main center อุ้ย White Star ว่ะเขาไม่เล่นฮิโมโรแล้วเหรอ
ฝากตบด้วย
White Star เขา
เอาหนักหนัก
ไม่ทีมผมพี่
คนเนี้ย อ้าว
ก็เขาตั้งเป็นคีเซ
誰とは心外だな。
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเขาไม่นี่แล้วเหรอ
俺は明石清十郎に決まっているだろう。
ไม่เล่นไม่เล่นฮิโมโรแล้วเหรอ ผมเล่นเซิร์ฟ JP ping หนักมาก ของพี่ดู ping น้อยยังครับของพี่ ping น้อยจะลองผมมันก็ปกติครับผมไม่ได้ใช้ วี พี เอ็น อะไรเลยอ่ะผมเล่นครั้งแรกก็ ping เท่านี้อยู่แล้วร้อยหนึ่ง แล้ว rank สอง อาร์ โอ อาคาชินะครับ อาร์ โอ เก่งกว่าครับส่วนตัวนะบางคนอาจจะให้อาคาชิก็ได้แต่ผมให้ อาร์ โอ เก่งกว่า อาคาชิมันมีจุดอ่อนคือตอนที่ยังไม่เข้าโซนนะครับมันเข้านานครับ คือตอนยังไม่เข้าโซนมันกากครับ stat อะไรก็ไม่แม่นครับ แล้วคุณโลโก้ เอส พี โชว์หน่อยครับพี่ครับพี่อยากเห็นเอ่อ คุณโลโก้ เอส พี ผมไม่ได้ปลุกพลังอ่ะมันปลุกสองมันเล่นไม่ได้มันต้องปลุกห้า แล้วพอผมก็ยังไม่ร้อยด้วยเลยยังไม่อยากคลิปครับเล่นไม่เล่นแบบยังไม่ค่อยเซียนเลยครับ คือมีคลิปเก่านะถ้าอยากเห็นนะเป็นของ ไอ ดี ไอ ดี เลครับเคยทำไว้อยู่ ย้อนไปดูได้ครับ ลงไหมไม่ลง test ก่อน test rebound test rebound ไม่ได้ครับ เมื่อกี้ rebound แพ้เลย ช่วยซ้อนครับ สวย เฮ้ยสองแต้มสวยงาม เซนเตอร์ด้วยหน่อยครับพี่โอ้โหเซนเตอร์ตัดไปเลยครับไม่เก่งครับเซนเตอร์พี่เล่นไปแพ้แน่นอนครับพี่เป็นเซนเตอร์จำเป็นครับ เวลาพี่เล่นพี่เล่นเซนเตอร์จำเป็นครับ โอ้ท่าเดียวกันเลยคิเตะ ท่าเดียวทุกอย่างเหมือนกันเลยอ่ะ เอ๊ะท่าคุ้นๆ เอ้ยเหมือนเดจาวูวะ เหมือนแบบสถานการณ์แบบนี้เหมือนเคยเกิดขึ้น อืม เล่นหักขาเซนเตอร์แล้วขึ้นไป layup อย่างนี้น่าจะน่าจะเฟี้ยวกว่า สามในสิบสองแล้วแต่ยังไม่มาเลยไม่ได้ทำตรงทำแต้มเลยเลย แตก ไม่ลง rebound สวย ไงแสก ฟ้า ลง ผมไม่ได้ assist ได้อย่างเงี้ย
誰にも止められない。
ฮึบ แดงแป๊ด ไม่ลง สวย อืม ลง สองนาทีสามเก้ายังยังไม่ได้ ulti เลยอะ นานมากครับ อืม
絶対は僕だ。
แต่ถามว่าเล่นเฟี้ยวไหม ก็เฟี้ยวอยู่นะ
勝つからさ。
โหลดเกมได้ทางไหนครับ iOS เอ่อ ย้าย store ครับ ไม่ต้องเล่นเลย ผมเล่นเข้าไปหักขาเซนเตอร์แหละหักขาเซนเตอร์ เฮ้ยจริงรูนี้มันเฟี้ยวสุดแล้ววะ ไม่ลง อ้าว rebound แพ้เฉย จ้วง นี่มันจ้วงไม่ติดครับ โอ้ยปลุกหกอากาชิแม่งโคตรกากอ่ะ คือแบบใครไม่ต้องทำก็ได้ครับแม่งกากมากครับปลุกหกอากาชิอ่ะ อืม ปลุกหกอากาชิมันกากมากครับ มันแบบมันดัก stun ได้ มันบอกว่าจะ steal ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้า steal ติดนะ มันจะติดมือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่แม่งปัญหาคือ มัน steal ไม่ติดเนี่ยแหละ ใส่คุมเกมด้วยนะ โอ้ย โอ้โห แล้วมันจ้วงกูทีเดียวติด คืออะไรวะ วิดีโอมันตบทีเดียวติด ผมนี่เป็นอากาชิแต่ตบไม่ติด โอ้ คือแบบ อะไรอ่ะ ค่าคุมเกมก็ไม่น้อย steal ก็ไม่น้อยนะ มัน มันอะไรอ่ะ อืม เอาไปเลยสามแต้ม iOS ต้องโหลดผ่านนะนี่ครับ ย้าย store ครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอบแล้วนะ ผม แต่ผมทำไม่เป็นนะ ต้องไปดูในกลุ่มครับ อืม ขอมือ dunk แล้วก็ลงมา layup ผิดกฎบาสปะเนี่ย มันขึ้นเหนือแป้นอ่ะ แล้วเอาบอลลงมา มันผิดปะ คุณคุ้นเหมือนจะผิด อะไรเนี่ย อันนี้จะจะมาหักขาเรา อืม ล้มเอาไปอีกสามแต้ม นี่ เอาไปเลย ฮะ เอาไปเลย แต้มสองลูก เฮ้ย กบเหรอ ฮึบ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  ฮึบ นี่สอง
勝つのは俺だ。
หักขายับ เฮ้ยกบกบเออ
ビビってないのだよ。
เจอกบแล้วมันแบบ ไม่ได้ตลอดเลย
パスだ。
เอ้ยสวยระวังระวังสามแต้ม
まさか布石は
อืม เฮ้ยอันนี้แสบปกติ
いた
เฮ้ยแต่
とはな。
แต่ใส่คุมเกมแล้วแม่งล้มบ่อยอะเนี่ย
だけは絶対
คือพอเป็นมิโดริมะก็จริงนะแต่ว่า
負けたくない。
โดนหนึ่ง
僕が負けるなどありえない。
ยิง ยิง สวยเพื่อน rebound rebound ไม่ได้ไม่เป็นไร จ้วง จ้วง
邪魔すんなよ。
อุ้ย back step อ่าขอโทษว่ะขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอขอโทษเพื่อนก่อน อุ้ยสวย
あら、いつも歩くなったって。
อืม สวย สวยงาม
宣戦
ไม่ผิดครับเพราะว่ามันคล้ายๆการรับบอลปกติแค่ครับอ๋อคือเหมือนเคยดูสแลมดังอ่ะที่ซากุระงิมันมันเคยเอาบอลขึ้นสูงครับเหนือแป้นแล้วดึงลงมาแล้วมันผิดกฎอะไรนะคุ้นๆอยู่
俺とタメ張るつもりかよ。勝つのは
อืม ไปกินซะ
俺だ。
โอ้โหเจอกบอย่างนี้แล้วมันวิ่งไม่ทัน แอะ
ビビってないのだよ。
เจอกบเจอกบ
パスだ。
นี่ทีมเรามีอากาชิถึงสองคน อันนี้ผมใช้รูนในนี่อยู่อะรูนรูนรูป อาร์ โอ ผม โอ้โดนกบ เกลียดกบอะกบมันวงมันเล็กมากครับ โอ้ลงมาละไม่ลง ทำไปยี่สิบแต้ม